มีน้ำกินแล้วกู มันจะไม่ใส่ด้วยกินได้ โอ้ยกูไม่ไปเอ้าทำไม โอ้ยหิวน้ำเยอะ หิวน้ำบ่อย วิ่งผ่านความจริง ว่าใครกันที่ยังแฝงตัว ก่อนที่ความกลัว ของฉันมันจะทำให้ตกเป็นเป้าหมายของฆาตกรวิ่งเล่นไปตามเกม หรืออะไรหลายๆอาจจะเดินสวนโดยไม่รู้ มันทำให้ฉันสงสัย เข้าไปว่า เขาเป็นใครโอ้ยเมื่อไรพวกได้จะรู้สึก รู้ตัวสักทีไอ้ฉันตอบตาไอ้คนที่ฆ่าฉันมันไม่ใช่คนใดทำไมไม่มีใครสงสัยมันเลยที่พูดไปก็ไม่ได้เย่คนตายไม่มีสิทธิ์ที่จะปิปาก วิ่งผ่านตามทางเดินอยู่ดีๆไฟก็ดับ ในความมืดมิด จังหวะนี้มันจะทำให้ใครสักคนตกเป็นเหยื่อของมันวิ่งเป็นไปเติมไฟ นั้นมีหลายคนที่ยืนบดบังล่างผู้เคราะห์ร้าย ถึงเขาจะกด report สร้างสถานการณ์แต่ฉันก็โยนความผิดโอ้ยเมื่อไรพวกได้จะรู้สึก รู้ตัวสักทีฉันตำตาไอ้คนที่ฆ่าฉันมันไม่ใช่คนนั้นทำไมไม่มีใครสงสัยมันเลยพูดไปก็ไม่ได้เย็นคนตายไม่มีสิทธิ์ที่จะปิปาก ผมเองใครวะ ไหนจังหวะนี้อยากจะเห็นผีที่ โดนฆ่า มืด หน้า ยืด ก็เหลือซาก ไม่มีพลาด ไม่มาก ดับเลยใช่ไหม จัด ตามตลับ กดชีวิต คิด คงฆาตกร เล่นละครคนร้ายก็คือ โอ้ยอะไรพวกนายจะรู้สึก รู้ตัวสักทีใช่คนตามตาอีกคนที่ฆ่าฉันมันไม่ใช่คนได้ทำไมไม่มีใครสงสารมันเลย เธอไม่ได้แย่ คนตายไม่มีสิทธิ์ที่จะปริ ปาก Bruh.